หมูมีแต่แบงค์พันขอพันหนึ่ง
เอ้ย มีเหลือหลงเหลือไหม
ถ่ายของเขาด้วยดิ
เอาไปแล้วใช่ไหม อ่ะครับ
เอาดีดิ
มื้อนี้มา ทำการฆ่าหมูครับ ฆ่าหมู เดี๋ยวต้องทุต้องใส่ถุง หมูมันสิร้อง วิธีฆ่าหมูที่ถูกต้องต้องใส่ถุง ย้านหมูร้อง อู้ยหมู นี่
อ้า
เลือดออกบ่
ตั้งเยอะ
เลือดออกบ่ เลือดหมูออกบ่
ตั้งเยอะนะหมู
ใส่เบิ่งกันนะ
โอ้ยถ่ายคลิปดิเยอะเลยอ่ะ
อันนี้ อันนี้ขาหมูครับ หมู
โอ้ยเยอะเลยแกเมื่อกี้จะได้เยอะอยู่เนี่ยทั้งมีแต่แบงค์พันเนี่ยแกแกใส่ตั้งแต่ตอนไหนวะฉันไม่เคยใส่เลยฉันไม่มีตังค์
อันนี้
โอ้ยหมูมีแต่แบงค์พันขอพันหนึ่ง ก็ไว้แค่เสื้อ เออเอาไปแล้วพันหนึ่งเนี่ยค่าเสื้อ
โอเคไปหนึ่งพันแล้วนะครับอันนี้
เออ เอาไว้ค่าเสื้อพันหนึ่งเลย รีบไปเลย รีบไปค่าเสื้อต่างหากพันหนึ่งไม่ได้เกี่ยวกับผัว
อันนี้คือ สะสมนะครับ เกิดการฆ่าหมูขึ้นมาครับ อ่ะ เดี๋ยวออกมาดูนะครับว่าเราจะได้จำนวนเท่าไหร่
เดี๋ยวเขาไปเอาเช็ดชู่ไปใช้ดิแป๊บเดียว
นี่คือสะสมมาเรื่อยๆนะครับ เอ้ย ถ้าไม่จำเป็นก็ จะไม่ฆ่านะครับ หมูตัวนี้มีมูลค่าเท่าไหร่ ผมจะร้องไห้ มีลอตเตอรี่ด้วยนะครับ ยังไม่ได้ ตรวจนะ ตรงนี้ไม่ ว่าจะกลับบ้านก็ปีใหม่นี้ก็ไม่มีกิจกรรมนะครับ ไม่ได้กลับ เอ้ยไม่ใช่สงกรานต์ สงกรานต์ไม่ได้กลับ เออ
ถ่ายนี้ด้วยดิถ่ายนี้ด้วยถ่ายนี้ด้วย ถ่ายนี้ด้วยแต่ว่าอันนี้ยังไม่ได้แกะ
เขาอยากจะโชว์ของเขา เอาตรวจดูดิ มันยังมีเหลือหลงเหลือไหม
ถ่ายของเขาด้วยดิ
เอาไปแล้วใช่ไหมแบงค์พันเมื่อกี้นี้
เอาไปแล้วมันไม่มีแล้วเนาะ
เขาอยากจะโชว์เหรียญเขา
ได้สองพันกว่า
อ่า สองพันกว่า อันนี้คือ
ไม่มีแล้ว
สะสมมานะครับ ตอน ไอ้นี่ก็เก็บไว้ ตอนมีก็หยอดทุกสิ้นเดือนนะครับ ค่าหวยผมทั้งนั้น มาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่ นี่นะครับ อันนี้ก็ รวมแล้ว แกะแล้วเรียบร้อย แกะออกจาก ที่พับแล้ว เดี๋ยวกำลังนับครับ เอ่อ ก็พอชื่นใจหน่อยนึง ปีกว่าครับ ปีกว่า เอาไว้ใช้ยามจำเป็น ตอนนี้ก็น่าจะจำเป็นแล้วแหละ
สิบ
อันนี้ อันนี้มือเชือดหมูนะครับ มือมือฆ่า มือเพชฌฆาตฆ่าหมู <laughs> เอ้ย เอาโชว์หน่อยในมืออะไร <laughs> ค่า ค่า ค่าขาหมูอะไรมันเนี่ย <laughs> นี่นะ นี่ อ่า ปีกว่าที่มาอยู่บ้านหลังนี้นะครับ มือเพชฌฆาต ขาหมู เออ ใกล้ๆหน้าดิ
อ๋อ
<laughs> โอเคนะครับ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ <laughs>